ครับเรามาต่อ EP ที่ 5 เลยนะครับ หลังจากเสร็จ EP เมื่อสักครู่แล้วก็แวะไปล้างหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาพูดต่อ หลังจากอัลบั้มของพี่หนุ่ยอำพลลำพูนเนี่ยไมโครชุดเต็มถังแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าพวกเราก็เป็นที่รู้จักของร้านแต่ละร้านแล้ว MJ ตอนนั้นเนี่ยเราจัดจำหน่ายเนี่ย 98% เนี่ยเป็นศิลปินที่ผลิตมาจากบริษัทแกมมี่ นะครับเป็นหลักใช้คำว่าเป็นหลักเลยดีกว่า แกมมี่ก็จะผลิตศิลปินเนี่ยไม่ให้ชนกันเองนะครับก็จะมีวาง แนววางตำแหน่งของแต่ละเบอร์ นะครับ พอเราออกพี่หนุ่ยมาปุ๊บ แกมมี่ก็ผลิตเบอร์ต่อมาก็จะมีพวก สลับไปมีนูโวสลัญญา คือตอนนั้นต้องบอกว่านูโวคือศิลปินใหม่นะครับคือถ้าตอนนี้พูดเนี่ยนูโวเนี่ย คนก็รู้อยู่แล้วว่าดังแต่ตอนนั้นคือศิลปินใหม่ แกมมี่ก็ลองส่งศิลปินใหม่เข้าสู่ตลาดดูโดยมีนูโว แล้วก็มีการผลักดันโปรโมท ศิลปินกลุ่มนี้อย่างยิ่งใหญ่ ถามว่ายิ่งใหญ่อย่างไร โปสเตอร์ที่แปะครับ มีตับ4ตับ8ตับ4ตับ8เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเปิด Google ดูนะครับก็คือจริงๆคือขนาดไซส์อะตับ4ตับ8นะครับ แล้วก็มีรูปหลายๆรูป เช่นรูปเดี่ยวรูปเดี่ยวก็จะมีพี่ก้องเดี่ยวพี่โจเดี่ยวพี่จอนเดี่ยว รูป3คนก็ทั้ง3ท่านยืนประกบกัน นะครับแล้วก็รูปทั้งวง และในรูปแต่ละวงทั้งวงเนี่ยยัง มีหลายท่าด้วยนะครับ เรียกว่าแบบเยอะมาก นั้นเพราะฉะนั้นเวลาไปแปะ display ที่ร้านแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเลยครับแค่เฉพาะแปะ รูปละ1รูปก็พอแล้วก็เต็มร้านแล้วครับถ้าร้านเล็กๆนี่ไม่พอเลยครับ แรกๆเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวเพลงเนี่ยยังไม่เป็นที่ติดหูของตลาด แต่อาศัยต้องใช้คำว่าแต่อาศัยเลยนะครับอาศัยศิลปินรูปหล่อ แต่หลังจาก การโปรโมทของแกมมี่แล้วเนี่ย เพลงเนี่ยคนฟังเริ่มจะติดหูมากขึ้น จนถึงขนาด ความดังเนี่ยผมตอนนั้นคือ ติดชาร์ตเป็นเดือนนะครับ ชุดนูโวเนี่ยชุดเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยครับ ที่มีแต่ละเพลงลงด้วยเลยหมดนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ย ของแผงเทปเนี่ยเป็นเดือนเลย ผมว่าชุดนี้ต้องมี2 ล้าน ถือว่าเป็นศิลปินใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากมาก จากเบอร์ใหม่กลายเป็นเบอร์แรง หลังจากนั้นก็ พี่ตีนาก็ดังอีกก็เป็นศิลปินใหม่ในขณะนั้นครับคริสติน่า ก็เหมือนเดิมครับ ก็แรกๆก็เพลงก็ยังพอฟังได้แต่อาศัย รูปร่างหน้าตาของพี่ตีนาสวยหุ่นดี แต่พอการโปรโมทของแกรมมี่โปรโมทเพลงไปสักพักเหมือนกันครับคล้ายๆนูโวเลยครับ เพลงดังหมดดินจา โหดังครับ สองชุดนี้ก็เป็นล้าน แกรมมี่ก็ ผลิตออกมาได้ดีมากตอนนั้นโอ้โหคริสติน่าก็ดังนูโวก็ดังไมโครก็ดังนี่ยังเบอร์ดังๆยังไม่รอออกยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วก็มีสลับ แต่ละแนวออกมามั่งไม่ว่าจะเป็นสรัญญา นะครับ นันทิดา พี่ตู่ ก็มีสลับ ศิลปิน สลับแนว แกรมมี่ถือเป็นบริษัทที่หลากหลายในการทำแนวนะครับ จนเบอร์ดังเตรียมออกอีกคือพี่ป้อมอัศนีโชติกุลอัลบั้มฟักทองโอ้โหทีนี้ไม่ต้องพูดถึง แต่ละเพลงนี่โดนทุกๆเพลงในผับนี่สมัยก่อนผับชอบเปิดเพลงไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเปิดแต่ EDM แต่ก่อนผับเปิดเพลงไทยครับ โอ้โห นี่สุดเหวี่ยงเพลงพี่ป้อมนี่พี่โต๊ะนี่ก็สุขใจฮะ พวกผมนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับตัวโตแล้วครับตัวอ้วนเลยตัวใหญ่เลยเวลาเดินแผงเทปนี่แบบ ทุกคนต้องให้การยอมรับ มา พนักงาน MGA มา เท่ครับใส่เสื้อแจ็คเก็ต MGA นี่เท่ครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการวางแผนทาง marketing ของอาจารย์มานิต กับเฮียหยง แล้วก็พี่อ้อยลัคนาคุณสมศักดิ์โลหชลา รวมทั้งในฝั่งของแกมมี่ก็น่าจะเป็นพี่เล็กบุษบาคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมพี่ออสกิติศักดิ์ช่วงอรุณ เป็นการวางแผนในการวางสินค้าต่างๆได้ดีมาก ทำให้พวกผมได้อานิสงส์ในการเดินตลาด แล้วหลังจากนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีไปหมด ขายของก็ง่าย ติดสติ๊กเกอร์ก็ได้ ทำอะไรลูกค้าก็โอเคหมด ผู้ใหญ่สั่งอะไรมา พวกผมทำได้หมด เราทำอีกหน้าที่หนึ่งนะ ในการสำรวจตลาด คือ เรื่องขายตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้วใช่ไหมครับพอเรื่องขายไม่ใช่ประเด็นเนี่ยเฮียยงสั่งใหม่แล้วนะครับ ต้องไปจดอันดับ เพลงมาสรุปทุกสัปดาห์ใครอันดับหนึ่ง นะครับแน่นอน ตอนเวลา พี่ป้อมอัสนีออกก็อันดับหนึ่งแน่นอน นะครับ แต่ที่แปลกในวันนั้นเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงพี่แจ้นะครับเวลาพี่แจ้ออกพี่แจ้ก็อันดับหนึ่งพี่เบิร์ดออกพี่เบิร์ดก็อันดับหนึ่ง คาราบาวออกคาราบาวก็อันดับหนึ่งเพราะว่าศิลปินพวกนี้ก็เรียกว่าศิลปินขึ้นหิ้ง แต่ที่แปลกในวันนั้นเวลานั้นเนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่งครับและอยู่นานด้วย ใครรู้ไหมครับอลิสมันพงษ์เรืองรองพี่กี้เราเนี่ยครับ จาก RS Promotion โอ้โห พี่กี้นี่อันดับหนึ่งนานเลยนะครับ ศิลปินใหม่ด้วย เนี่ยฮะเป็นเสน่ห์ของคนทำค่ายเพลง คือบางครั้ง10อัลบั้มเนี่ยโดนสักหนึ่งอัลบั้มก็พอครับ แล้วตอนนั้นรายได้มาจากอะไรรายได้มาจากการขายเทปนะครับศิลปินกับบริษัทเนี่ยส่วนงานโชว์ตัวงานเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รายได้ หลักนะครับ เป็นการ โฆษณาดีกว่า present มากกว่า รายได้หลักคือเทปสิ่งบันทึกเสียงในตอนนั้น โอ้อลิสมันนี่ไม่น่าเชื่อครับ สุดยอดครับ แล้วก็จะมี ที่ผมจำได้นะครับ อยู่ พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงเนี่ยคนฟั่นเฟืองเนี่ย นี่ก็ดังนะอยู่นานเอ็มสุรศักดิ์วงไทยอันนี้ของคีตา ผมพูดถึงศิลปิน New Face ครับหน้าใหม่นะครับ ที่ผมจำได้นะครับ มีอลิสมัน พงษ์พัฒน์ สุรศักดิ์ เนี่ยฮะที่ติดชาร์ตมีประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับในตอนนั้นคืองานผมสะดวกโยธินเนี่ยผมใช้คำนี้ดีกว่า จะแปะสติ๊กเกอร์ตรงไหนก็แปะได้ส่วนอีกค่ายหนึ่งเขาแปะจนเขาล้าครับ ถึงขนาดได้ข่าวมาครับไม่ได้โม้นะครับเขาบอกเขตนี้ ทางบริษัทเขาก็ทำใจครับ ทำใจว่าถ้าแปะได้น้อยเขาก็จะไม่ว่าเซลล์ของเขาถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ทุกอย่างราบรื่น แต่เดี๋ยวเหตุการณ์เริ่มจะไม่ราบรื่นมาฟังต่อใน EP หน้านะครับขอบคุณครับ